โอเคครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม SoullessStudio นะครับ กับเกม อะไรครับ คุณกีเซอร์
เดินไปเลยไร
มุกนี้มึงเล่นทุกคลิปเลยนะไอ้สัสเฮ้อเล่นทุกคลิป
เดี๋ยว กินพริกแกงลูกหนา
มึงเล่นทุกคลิปเลยนะฮะ ไปแล้วไปแล้ว นะฮะเราอยู่กับเกม H1Z1 King of Kill นะฮะ King of the Kill ครับ
มา
ครับผมเราอยู่กับเกม H1Z1 King of the Kill
อยู่กับใครวะ
อยู่กับ Greekzer Gamer นะฮะ
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงไปมากรุดยิ่งฟัน เออ
โอ้ยมันขับรถไล่ชนเลยว่ะ ไหนๆกูอยากรู้โอ้เบรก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  ขึ้นรถกดตัวอะไรวะ
เออรถคัน ไอ้รถคันเมื่อกี้แหละที่กูขึ้นอ่ะ
อ๋อ กูจำได้มันต้องขับได้เยอะกว่านี้ดิ
โคตรแรงเลยไอ้เหี้ย กูไปหยุดอันติไม่ได้วะ
มันขับรถคันอื่นไม่ได้เหรอวะ เดี๋ยวกูไปส่องแมปแป๊บ โหโคตรแหลกอะบอกเลยเฮียเกมเฮียนี่แดก frame rate สัสๆ โอ้โหนี่ไงรถนี่ไงรถกูเจอรถแล้ว
เจ๊จีมารับกูด้วย
เฮ้ยกูได้รถแล้วโอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ไปด้วย
ชนแม่ง กูหาทางขึ้นอยู่แป๊บนึงกูหาทางขึ้นอยู่แป๊บนึง
ไอ้บอกกูไปด้วย
นี่ไงทางขึ้น กูจะไปได้หรือเปล่าปัญหามึงต้องลงมาด้านล่างอะ
ไหนอะ
รถกูมันใหญ่เกินไปที่จะไปตรงนั้นอะ
รถเที่ยมันวะ
รถจี๊ปไอสัตว์
เฮ้ยไปด้วย
นี่ขึ้นมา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  เออไปไปไป พาไปวิ่งเล่นแป๊บ
สองหน้าคนขับ
<laughs> ต่อยหน้ากูเหรอ นี่มึงดูกูพาไปเหินนรกอ๋อไอสัตว์นี่มันเกมแข่งรถหรือเกม survival วะเนี่ยเฮีย
มึงลองกดตัวทีกดตัวทีอ่ะ
ตัวสีทำไม
กูเข้าหลายกูเข้ามาหลายเกมแล้วยังไม่ได้เล่นเลยสักเกมเลย
ตัวทีตัวที
อ๋อเฮียโอ้โหเฮียไอสัตว์แม่งโคตรปวดหัวมุมนั้น เงี้ยวโอ้ไม่พ้นไอสัตว์ เอ้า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 เหยียบรถ <laughs> เอาขอโทษ เอาเฮียจะชนเขาเสือกไม่โดนอีก วาร์ปกลับมาชนไอสัตว์กูจังไรพอ ไอ้เฮีย มึงนี่โคตรกาลากินีเลยสัตว์มารอบนี้ ไม่ชนให้มันรู้ไปอีหอย
เฮ้ย
ฮะ ฮะ กูถอยชนแม่ง ฮะ อ๋อมันยังไม่เข้าเกมแน่เลยกูเลยชนไม่ปิว แต่ไอเนี่ย อ้าว ไหนรถคันไหนมันอยู่ตรงไหนโอ้ย โอ้รถยนต์นั้นคว่ำเราต้องไปช่วยเขา
เป็นไงวะ
เราต้องไปชนซ้ำ เออ <laughs> น่าความอีกแก <laughs> ไหนไหนมึงมานี่ อ้าวอุ้ยอุ้ยมันบวกว่ะ
ถ้ามัน
นี่กูดิฟ
เดี๋ยวกูส่องนะ
งงแดก
เดี๋ยวกูส่องทางไกลให้
<laughs> เฮ้ยมีติดน็อตด้วยวะ โอ้กดชิปกดชิป กดชิปเพิ่มน็อตได้เฮียมีน็อตไอ้เฮียนายตัดไอ้สัตว์
ว่าแล้วทำไมมันชนเราแรง
เออนี่ไงกูรู้วิธีชนแล้วไอ้สัตว์ อีหอยมึงมานี่ เมื่อกี้มึงชนกูเหรอ นี่โอ้โหโคตรพ่อโคตรกูนี่เซียนด้านการขับโอ้โห ตู้หู อ้าว หลุดออกจากรถ <laughs> What the fuck อ๋อแมทเริ่มแล้วกูว่าแล้วทำไม หลุดออกจากรถไอ้เหี้ย ตังมานี่กูจะต่อยหน้ามึง ก่อนเข้าเกมขอสักที
นะอิ่มแล้ว survival ได้แล้ว
<laughs> ก่อนเข้าเกมขอต่อยสักทีเหี้ยกำลังจะวิ่งไปต่อยเลยสัตว์
ไปแล้วปะ อุ้ยคันหัว
เข้าเกมพอดี
เฮ้ย EG 8 EG 8
กูยังไม่เข้าเลย เฮ้ยกูอยู่ E เหมือนกัน กูหามึงแป๊บกูหามึงแป๊บ
N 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 G 8
เฮ้ยกูเห็นมึง แล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้วกูเห็นมึงแล้ว
มึงเห็นปะกลางเมืองอ่ะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กลางเมืองใช่ไหม เนี่ยมึงเห็นกูวะนี่กูลงมาแล้วเนี่ย
ไม่เห็นกูมองข้างหลังไม่ได้
นี่กูล่อนลงแล้วกูอยู่ตรงไอ เนี่ยไอ FZMA เนี่ย
เอากูอยู่ N E
นี่กูอยู่หน้ามึงเลยเนี่ย FZME กูหมายถึงตึกชื่อตึกไอสัตว์นั่นน่ะกูหล่นเนี่ยเลือดลดเอาไม่ลดเว้ยเก็บของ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 ในนี้กูจำได้ว่าของเยอะของเยอะของเยอะ
เอาละ ไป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  ปืนกลหน่อยครับ ขอปืนกลหน่อยครับ
มีหำอะไรให้กูบ้างเนี่ย
กูเอาวีลแชร์ไปไล่ฟาดคนอื่นได้ป่าวะ
ฮัลโหลเล่นกันยัง เนี่ย
พี่มาครีเอทีฟเวิร์ดแล้ว
ฮะ
โคตรแหลกไอ้เหี้ย
พี่สร้างบ้านอยู่
อืม
ไอ้เหี้ยในโกดังมีอะไรปะ เฮ้ย
มีแต่ปืนพกอ่ะ
กูเจอลูกโม่อ่ะ
เอาเลย
เฮ้ยหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก กูขอไอสัตว์กูชอบหมวกกันน็อกไอสัตว์รองเท้าบูทเก็บหมดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันได้ยินเสียงปืนไหมมี
ไม่ได้ยินวะ
เฮ้ย AK
ไหน กระเป๋า
โดนแบบ
เก็บ
มันมีคนอยู่เว้ย
ใช่เหรอ
เออ
มีคนล่อนลงมาพร้อมเราด้วยเหรอ
มี
ไม่ใช่อีบ้านแบบ เฮ้ยกูเจอลูกซองว่ะ
โอเค
เอ้ยกูเจอ AK เอ้ยกูเจอลูกซอง
หารถไฟฟ้าหารถไฟฟ้า เขียวๆยังไม่มาเลย
พร้อมยิง
เจ็ดแม่
มึงวิ่งไวยังวะ
กูถือปืนพก
กูก็ถือปืนพกเนี่ย เฮ้ยกูเจอปืนกล MC
เฮ้ย กูเนี่ยตาลิบันไอ้สัส เรากูคือตัวกูไม่มีอะไรเลยนะจุดๆนี้
แป้งก่อนแป้งก่อน
ตัวเพียว
กูมาแบบอย่างเฟี้ยวว่าบอกเลยไปขึ้นไปชั้นบนขึ้นไปชั้นบนเดี๋ยวกูส่องให้มึงลองนี้แหละ
ๆไม่ไปไหนไปด้วยกลัวผี เฮ้ยตรงนั้นน่าจะมีของ
ไหน
เฮ้ยมีรถมีรถมีรถใช่เปล่า
ไหนรถวะ
มาตามมา
นอกประตูนะ
ใช่ตัวเปล่าวะ นี่
อย่าวิ่งไวสิกูตามไม่ทันอีหอย
วันนี้ขี่ได้เปล่าวะ ผมชัก AK รอเลยยิงไม่ได้ เฮ้ยกระสุนลูกโม่
ไอ้กูขอลูกโม่ขอ
เฮ้ยเสื้อ
มีอะไรเก็บได้อีกวะ
เรื่องมันไม่เล่นขาย
กระสุนกระสุน
เฮ้ยเสียงรถหรือเสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงรถ เสียงรถเสียงรถเสียงรถ กูไม่เจอกระเป๋าเลยอ่ะเฮ้ยเจอแล้ว
ไหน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 
หมายถึงเจอกระเป๋านะ
อ๋อไอ้เหี้ย
หมวกกันน็อกอะเอ้าอันนี้อ้าวอันนี้ใส่ไม่ได้เหรอ
ใส่ได้ใส่ได้ทำไมจะใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้มันเก็บไม่ได้เห็นปะ
นี่เก็บได้ ถอยออกมานิดนึงดิเออ
ได้เหรอ
ถอยออกมาแล้วกดแล้วเล็งไปที่มันเออแค่นั้นแหละ
ไปไหนดิไปไหนดิ Take cover เออเอ้ากูนำได้ไง
ออกไปน้ำ นี่มาโกดังนี้ว่ะโกดังนี้ กูได้ยินเสียงชักแม็กว่ะ ไอ้กูเจอ ATV กูเจอ
เสียง
ATV เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
กูว่าแตกเฮ้ยได้ยินเสียง ขึ้นไง
เออนั่นแหละ
ไง มึงดูแมพเป็นปะ
มึงดูแมปให้กูดิ มึงสังเกต
ตอนนี้เราอยู่
ทางเข้าเมืองดิทางเข้าเมืองอยู่ไหน
เราอยู่ใน safe zone อยู่แล้ว
เราอยู่ safe zone เหรอ เฮ้ยมึงเห็นปั๊มปะ ถือปืนรอเลยถือปืนรอเลยเดี๋ยวกูจอดรถตรงนี้ก่อน
เนี่ยถ้าเราขึ้นไปทางปั๊มเราจะเจออีก
ลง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 มา เออ ถือปืนรอเลยถือปืนรอเลยเดี๋ยวกูส่องให้ ซ้ายโล่งซ้ายโล่งซ้ายไม่มี เฮ้ยขวาน่าจะมีว่ะแต่ว่าเราอย่าเพิ่งหลีกเลี่ยงการปะทะก่อนตอนนี้
เฮ้ย เราสู้ไม่ได้แน่นอนไอ้เหี้ยแมวกระโดดขึ้น ตกใจ
ในปั๊มน่าจะมีกูว่า
เราต้องค่อยๆเล็งและย่องไป
นี่กูเอา
เลยกัน
แว่นส่องทางไกลส่องอยู่เนี่ย
ลดการปะทะ ด้วยการคลานไป
ไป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  ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ยโหมึงคานขนาดนี้มึงโคตรช้าเลยสัตว์
อยู่นี่ไง
แปลรถมาดิแปลรถมาแปลรถมา
เฮ้ย
กูเอาเองก็ได้มึงวิ่ง
เฮ้ยเครื่องบิน เฮ้ยตรงกล่องเห็นตรงกล่องวะเห็นกล่องวะ
ไหน
นู่นน่ะนู่นน่ะเล็งไปตรงบนฟ้าดิมันมีกล่องร่วง
ไหนวะ
เออคน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ก่อนที่อีกลำจะมารีบไปเร็ว รถอยู่ไหนอะ
นั่นรถอยู่ตรงพุ่มไม้อ่ะเมื่อกี้อ่ะกูจอดทิ้งไว้อ่ะ
อืมพุ่มไหนวะ
นี่มึงเห็นไงเนี่ย
ไหนวะ
วิ่งตามกูมาเดี๋ยวกูขับเอง เอาขึ้นมา
คือไปทางปั๊มเลยไม่
รู้แล้ว
เราอยู่ safe zone อยู่แล้ว
กูหักเลี้ยวอยู่หักเลี้ยวอยู่ โอ้ยเหี้ยชนชนชน เหี้ยโคตรแหลกไอ้สัตว์ ชนแม่ง ไปลงตรงนี้มันมีของกูจำได้ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เดี๋ยวไม่มีคนยังไม่มีคนมาตรงนี้ของเยอะตรงนี้ของเยอะ
เฮ้ยปืน เฮ้ยมีด
เช็คเช็คเช็คแค่ทุกซอกทุกมุม
ชื่อปากตัว
นี่มีระเบิดว่ะ เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้วถอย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 
ไหนวะ
เพราะประตูมันเปิดประตูมันเปิด
กูเป็นคนเปิด
ไม่ประตูห้องน้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
ประตูห้องน้ำมึงเป็นคนเปิดเหรอ
เฮ้ยแต่เราออกจากตรงนี้เถอะ
ให้ไวเลยให้ไวเลย
โอ้ยผ่านหน้าเราไป
แก๊สมาแล้วแก๊สมาแล้วแก๊สมาแล้วเร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมา เราอยู่ safe zone มาตอนนี้
อยู่ในขอบ safe zone อยู่
แล้วเราไปไหนดีตอนนี้
S เดี๋ยวดู S กัน
ส่อง map มึงถือปืนดอดิ
ตัว S อยู่ไหนวะ เราอยู่ในขอบแล้วหาทางแม่น้ำ
ไปไหนดีวะ
ตามถนนนี้ไปก็ได้ไม่ใช่กลับไปอีกทาง
ทางนี้ปะ
เลี้ยวขวา
นี้เหรอ
เออ ตามถนนไปเลย
ถ้ามีคนยิงมายิงสวนเลยนะ
เฮ้ย
นั่นแน่นั่นแน่
ทางซ้ายทางซ้าย โอ้ยยิงกันว่อนเลย
ลงไปยิงกับเขา
เฮ้ยมีรถกระบะตรงนู้นด้วย
ลงไปยิงกับเขาลงไปยิงกับเขา นอนดิหมอบดิเฮ้ยหมอบ
ทำไมกู กดหมอบไม่ได้ เฮ้ย หมอบดิ เฮ้ยหมอบ
ไอ้เหี้ยปั้นมาละ
เอ้า
มันเล็งกันตรงไหนกันวะ ไหนวะมันยิงกันตรงไหนวะ มึงหมอบดิลูกพี่
โหตรงเรามีคน
ไหนตรงเรามีเหรอ
มี
ไหน
ก็นี่มันมีรถอะ เนี่ยมันมีอุ้ย
มีเหรอ
นี่ไง อุ้ยใกล้ๆข้างซ้าย
เฮ้ยมีสไนว่ะมีสไนว่ะ
มันแย่ง รถหาทนายเลย
โอ้หาอย่างนี้จะเจอไหมเนี่ยเหี้ย
โอ้ยนู่นสองคนสองคนนู่น
ไหนไหนไหน
นู่นนู่นนู่นกำลังวิ่งไปทางขวามือ เฮ้ยนี่มันคอนแก๊สพิษนี่หว่า นี่เนี่ยตรงกูเลยตรงกูสองคนเลย มาตามมาแล้วทำไมเราไม่เอารถไป
ไหนวะสองคนไม่เห็นมีเลย
ส่องดีๆตรงแถวๆนั้นต้นไม้อะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 มอบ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 
มันมาทางเราปะ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โบทเรายิงไม่ถึงเอาโบท อุ้ย snipe
แอบหลังไม้แอบหลังไม้ก่อน
เวลาที่เหลือ1 ชั่วโมงเลย
หนีได้หนีเลยนะหนีได้หนีเลยนะไอ้นี่เข้าได้เข้าเลยนะแอบหลังรถก่อนแอบหลังรถก่อน รถที่ขับไปวะ
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ปฏิมาใช่นะ
ไปหาไปหาปะ
มามา มันอยู่ไหนแล้ววะอ๋อเนี่ยไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยววะ เราเดินไปเหรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหมมันวิ่งอยู่น่ะ ไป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  ค่อยๆย่องเข้าไปค่อยๆย่องเข้าไป มันวิ่งตรงไปแล้วมันวิ่งตรงขึ้นขวาไปแล้ว
ตามไปเลยตามไปเลย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยถือปืนรอไว้เลยนะ มึงอะถือปืนรอไว้เลยเดี๋ยวกูส่งให้
มันวิ่งตีนแตกกันเลยอะ
เออมันวิ่งตีแตกขึ้นไปข้างบนกันแล้วอะเมื่อกี้กูเห็นอยู่
ตรงนั้นน่าจะไป safe zone มั้ง
ระวังในพุ่มไม้อย่างเงี้ยกูว่าน่าจะมีอะไรสักอย่างถือลูกซองไว้ก็ดีมึงมีลูกซองใช่ไหม
ไม่มีไม่มีมีแต่เอเค
กูมีลูกซองอยู่
เดี๋ยวตั้นบอกเดี๋ยวเปิดคอมแป๊บ ฮัลโหล
เออรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวกูกำลังตึงเครียดอยู่แป๊บนึง
แต่ว่ากูจะไปแล้ว
อ๋อจริงอะ
กูไม่มีตังค์แล้ว
อะไรวะ
เดี๋ยว เฮ้ยมึงเห็นบ้านตรงนู้นปะนั่นน่ะเห็นบ้านปะเห็นบ้านปะ
มันไหนวะ
นั่นน่ะ บ้านตรงหน้ากูเนี่ยบ้านตรงหน้ากูอะ นั่นน่ะมันวิ่ง วิ่งตะแล่นมาทางนี้แล้ว
ดัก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 
มีตัวหนึ่งใส่หมวกกันน็อกวิ่งมา เฮ้ยแอบก่อน
ตรงไหน ทางข้างหน้าเราเหรอ
เออเห็นปะเห็นปะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว สองตัวเลยนี่หว่า ไม่ถึง ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
แอบก่อน ยิงคู่ยิงคู่ เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
กูเสียซ้ายมือชิบหาย
วิ่งไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อนวิ่งเข้าไปก่อน วิ่งแอบตามต้นไม้ไปก่อน รอดิ
มันบวกกับคนอื่นอยู่ด้วยนี่หว่า
ใช่เหรอ เออหมอบ แล้วเช็คก่อน เฮ้ยมึงเห็นรถมาปะมึงเห็นรถมาปะ
นะมาทางเราเหรอ
นั่นน่ะมึงเห็นรถปะเห็นรถปะนั่นน่ะรถตำรวจอะแดกมาแล้วน่ะ
เห็นแล้ว รอก่อนรอก่อน
อุ้ยเฮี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 ย กูโดนยิงแล้วนัดหนึ่ง ว่ากูเจอของดีว่ะ
สไนเหรอวะหรือว่าอะไรวะ
กูพันแผลก่อนแป๊บนึง เลือดไหลเฮียเลือดไหล
วันนี้ตอนเช้าจะเล่นกี่โมงอะ
ฮะ
กูประมาณบ่ายๆกูมาเล่น
เฮ้ยรถตำรวจรถตำรวจ
อุ้ยเกือบโดนไอ้สัตว์
มันอยู่ไหนกันวะตอนนี้
อยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง
เอ๊ะ ต้นไม้ต้นไหนวะ
ต้นไม้ต้นที่มันมีวาร์ปอจีจีอยู่อะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เฮ้ยมันยิงรถตำรวจ
ไอ้ตั้งอยู่ไหนเนี่ย ตั้งเห็นซ้ายมือปะซ้ายมือซ้ายมือ
อยู่นี่ไง ไหนวะ
มันอยู่ซ้ายมือหมดเลยอยู่หลังหินอะกูเห็นอยู่เมื่อกี้
เอาแล้ว
แก๊สมาว่ะแก๊สมาว่ะ
กลับไปที่รถปะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถก่อน ตั้งมึงอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไง
เออวิ่งขึ้นรถก่อนวิ่งขึ้นรถก่อน มันชนรถกูพังหมดแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเรา เราอยู่นอก ไอ้นี่นะเนี่ย
นั่นรถเราอยู่ไหนวะ
ทางนี้ปะ
นั่นใช่รถเราปะวะ ที่อยู่บนเนินอะ
เฮ้ย ข้างหน้าควันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งกลับ
โอ้โหเขียวเลยสัตว์ไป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 
โอ้ วิ่ง อุ้ย
โอ้ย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  โอ้ย
แหงโคตรเร็วอ่ะ โอ้ยตายตายตายกูว่าแล้วมันแม่งหยุดยิงกันนี่ โอ้มันยังยิงกันอยู่อีกอ่ะ
โอ้ยกูเขียวกูเขียว
วิ่งตรงไปวิ่งตรงไป
เฮ้ยแก๊สหยุดพ้นแล้วแก๊สหยุดพ้นแล้วเร็วๆๆให้ออกจากวงนี้ก่อน เหี้ยลึก ไอ้เหี้ยแก๊สมันพ่นไปไกลแล้วมึงหลุดจากแก๊สยัง
ยัง
เฮ้ยเราวิ่งมาทางแก๊สพ่นนี่หว่า
เราออกมาจากแก๊สเมื่อกี้ เราวิ่งไปหาแก๊สเมื่อกี้
กูเหลือ9 8 7 6เออสวย
เดี๋ยวกูจะยิงตัวตายตามพุทธ
ไม่ มึงเล่นไปเลยเดี๋ยวกูกดเข้าไปดูสวยสวยถ้ามึงไม่ยิงกูเมื่อกี้เฮียนั่นมันยิงกู
ใครยิงวะ
เฮียมึงไม่เห็นเหรอมันมีตัวแอบอยู่ตั้งหลายตัวเมื่อกี้ถ้าสมมติมันไม่มึงไม่ยิงกูใช่ป่ะมันก็ยิงกูดิ
แล้วถ้าสมมติกูไม่รอดล่ะ
โอ้10 ชั่วโมง โอ้มึงเหลือ10 คน
เวล4วะกดเข้าไปดูไงวะ
โอ้ยลุงก็ยิงทุกคนอ่ะ
กูตัดหญ้ารอเลย
เฮ้ยอย่าวับไปอย่าวับไป
ตัดหญ้ารอความตาย
ไหนมันกดเข้าชมไงวะ
เอื้อล่วง
ตายเลยเหรอ
เออ
<coughs> โอ้โห เกมไวโคตร
ดีเดียว
ก็นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้ คลิปหน้าผมจะลงให้เกมมันยาวกว่านี้นะครับผมเนื่องจากวันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ ของผมนะครับผม ก็ ขอให้ผู้ชมสนุกกับคลิปวิดีโอนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เขาบอกว่าครั้งแรกมันจะเจ็บ
ไม่
Wiggle, wiggle.